นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ที่บ้านผมเองครับ หลังจากที่มื้อเช้านี้ฝนตก ก็สิแบบชื้นชื้นแหน่จักหน่อย อากาศยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้ครับ มีแดด อันนี้หน้าบ้านครับ สิมีต้นลำไย กำลังสิออกหน่วย นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าเช้า ช่วงนี้ก็ยังท่าอยู่ครับ ท่าเพิ่นเอิ้นไปรายการแมวล่า หน้าบ้านก็สิมี มีบักนาว ต้นบักนาวเนาะ ก็สิพอมีหน่วยอยู่แหน่จักหน่อยครับ สิพาไปเบิ่ง อันนี้เป็นสวนผัก เล็กเล็กน้อยน้อยเนาะครับ ปลูกไว้พอได้กิน มีฮอดต้นบักพริก ผักบุ้ง บักเขือก็มีครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่หน้าบ้านเล็กเล็กน้อยน้อย ก็สิมีสวนผัก มีต้นไม้ มีต้นลำไยอยู่หน้าบ้าน ส่วนหลายก็สิมีแต่ต้นหมาก อันนี้ก็สิพาไปเบิ่งข้างบ้าน ว่ามีหยังแหน่ บ่แม่นข้างบ้านหรอกครับ หลังบ้าน หลังบ้านก็สิมี นี่ครับ อันนี้บักนาว สิ อันนี้สิหลายต้นแหน่จักหน่อยปลูก ปลูกไว้แต่หลายปีแล้วล่ะครับ เบิ่งบักนาว เก็บ เก็บกินก็บ่ทันครับ หลายคัก ดกเต็มต้นอยู่ เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบักนาวอยู่หลังบ้าน ขนาดแค่ต้นเดียวยังเก็บกินก็ยังสิบ่ บ่ทันแล้วครับ อันนี้ก็ประมาณสามถึงสี่ต้นได้ โอ้ หลายคัก ก็สิประมาณนี้เนาะครับ ต้นบักนาวอยู่หลังบ้าน ข้างข้างก็สิมีต้นไม้ประดับต่างต่าง บรรยากาศรอบรอบก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ยามมื้อเช้า ก็สิเงียบแหน่จักหน่อย เพราะว่าอยู่บ้านนอก อากาศมื้อนี้ก็ถือว่าดีครับ บ่ทันได้ร้อนปานใด แต่ว่าตกบ่ายมาจักสิเป็นจั่งใด ช่วงนี้ก็ท่าไปก่อนครับ ท่า ท่าเพิ่นเอิ้นไปรายการแมวล่าอีกเทื่อหนึ่ง สิเป็นมื้อใดนั้นก็ขอให้ทุกคนท่ารอติดตามรอชมได้เลยครับ ทางแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เราสิมาเบิ่งว่ามื้อนี้ได้อิหยังกิน ข้าวเช้าผม มื้อนี้เมนูนึ่งไก่ครับ นึ่งไก่กับข้าวเหนียวร้อนร้อนยามเช้าเช้า เข้ากับบรรยากาศคัก คิดฮอดทีมงานคัก ที่แรกผมก็ว่าสิพักอยู่โดมก่อนล่ะครับ เพราะว่าคันอยู่พู้นก็สิมี อาจสิมีหยังเฮ็ด กิจกรรมหยังเฮ็ดหลายกว่านี้ ก็สิพอได้เล่น พอได้คุยกันกับ บ่ว่าสิเป็นพ่อแหลมหรือว่าพ่อลีหรือว่าบอส ก็สิได้ เล่นนำเพิ่นอยู่หั้น แต่ว่าบัดนี้อยู่ไปอยู่มาพั้นเหงา ก็เลยตัดสินใจกลับมาพักผ่อนอยู่บ้านซะก่อน คันเพิ่นเอิ้นไปอีกก็จั่ง จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง นี่ครับก็สิเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ที่บ้านผม ก็ห่างจากบ้านพักสาวน้อยห่างจากโดมนี่ก็สิบ่ บ่ถึง บ่ถึงสามสิบโลดอกครับ ระยะทางจากบ้านผมไปบ้านบอสโจ ใกล้ใกล้กันครับ คิดสิไปยามใดก็ได้ ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องสายซูม OFFICIAL นำเด้อครับ ช่วยกันกดไลก์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่สิบ่พลาดคลิป บ่ว่าสิเป็นเบื้องหลังการไลฟ์สดของทีมงานอินดี้สไมล์ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่เป็นสิเป็นเบื้องหลังการเฮ็ดรายการแมวล่า แล้วก็คลิปที่ผมได้อยู่นำอาจารย์แม็กกี้ เราก็พยายามที่สิเฮ็ดคอนเทนต์ขึ้นมาให้พี่น้องได้รับชม จั่งใดก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้เราเพื่อที่สิได้สร้างผลงานดีดีให้พี่น้องได้รับชมต่อไปครับ